สวัสดีครับ FC น้าโค้กไอ้บรรลัยทุกท่าน เดี๋ยวนี้มาชมเด็กปั้นผมกัน มันมาหัดตั้งแต่มันยังไม่เป็นอะไรเลยนะ ตอนนี้ได้กี่เดือนแล้ววะ5 เดือนแล้ว เอากดสับช้าหน่อย กดสับช้าหน่อยไอ้บรรลัยเดี๋ยวดูมันถอยหลังลง เอาไอ้สัตว์ไว้ เป็นไงห้าวไหมเดี๋ยวดูมันถอยหลังลง ลูกพี่ผมมาให้โอกาสคน ขอแค่มึงสนใจและรถกูว่าง มึงพร้อมที่จะทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ขอเป็นคนแถวบ้านไงขอเป็นคนแถวบ้าน แต่ถ้ารถไม่ว่างก็ไม่ได้รับอยู่ดีถ้ารถว่างๆมึงสนใจ มึงอยากขับ มึงมาหากูนี่มึงมาหามึงมาพูดคุยกับกู ดูนี่ดูเขาถอยหลังเนี่ยดูเขาถอยหลังเนี่ย แหมไอสัตว์ทำเป็นเซียนไอ้เหี้ย แหมถอยเป็นงูเลยบรรลัย อ้าวอ้าวอ้าวไม่ตรงแล้ว ไหนลายอยู่ไหน ทำดินนะบางครั้งนะ มันไม่สามารถที่จะเอาไอ้เนี่ยวนได้มันติดแผ่นปูนอีตรงนั้นเป็นกองเลนวนไม่ได้อ้าว มึงจะไปไหนของมึงไอ้เฟล เอาอีกแล้วแค่กระบะอีกแล้ว แค่กระบะอีกแล้ว หัวจะปวดพ่อ โถ่เอ้ย แค่กระบะอีกแล้ว วันวันพันฟะเรื่องไอ้สัตว์ เบิ้ลโชว์หน่อยเบิ้ลโชว์หน่อย เป็นไงอู่ช่างโยอู่ช่างโยไอ้เหี้ยบรรลัยแน่ เดี๋ยวดูดิดินติดกระบะเยอะป่ะ ดินติดกระบะเยอะป่ะ มันตักดินเปียกมาด้วยแล้วมาเจอดินแห้งเนี่ย โอ้โหมีอยู่เท่าหมอยได้สตีน โอเคฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้าโค้กไอ้บรรลัยด้วยเดี๋ยวพูดกระบะมันก่อน ยังไง
นะ
ยังไม่เดินหน้าไปหน่อยไม่เอียงไอ้รถอ่ะยกดัมมาไม่ได้รู้เรื่องเลย
เก่ามาได้เดียว
เดี๋ยวเดินหน้าไปหน่อย
เนี่ย
ขับรถมาแหม ไอ้เหี้ยเดี๋ยวให้ลงขับรถแต่เลยสัตว์ เอาโอเคแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ